คุณบอกว่าเซียนปั่นเซียนปั่นเซียนปั่นอะไรล่ะคุณถามว่าคนมีชื่อเสียงไปสร้างทุกคนก็หวังว่ามันน่าจะแพงนะมันน่าจะต้องแพงกว่านี้
อืม
นั่นคือวิถีของพระไม่ใช่วิถีของการสร้างพระใหม่เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละมันไม่มีใครมาปั่นใครหรอกถามว่าปั่นเนี่ย ปั่นยังไงอะถ้าไม่มีคนซื้อปั่นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
มีผู้เขาเรียกว่ามี demand กับ supply อะ
ครับ
นะครับ demand กับ supply เนี่ยมันไม่ balance อะไรมันก็ขึ้น คุณลองไปคิดดิตอนหน้ากากอนามัยอ่ะ
แน่นอน
เห็นไหมแม่งไปขึ้นอันละ40-50 บาทเขายังซื้อกันเลย
ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เห็นไหมมันก็เหมือนตอนนี้พอมันล้นตลาดมันก็กลับมาเหมือนเดิมมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้เป็นอะไรที่แปลก
ครับ ฮะ แล้วถ้าจะให้พี่โทนแนะนำทั้งสามรุ่นนี้คือ น่าจะเล่นแบบไหนยังไงอะครับพี่
ให้ผมแนะนำเนี่ยผมบอกเลยว่าผมแนะนำไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะหนึ่งผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้จัดสร้างอะไรทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับและผมก็ไม่รู้ว่า ควรจะเก็บรุ่นไหนทำยังไงแนะนำไม่ได้เลยแต่ ในความคิดผมนะครับแนะนำก็คือโอเคละถ้าเราศรัทธาเราอยากมีของของท่านไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ก็ดีส้มฉุนก็ดีพ่อพัดก็ดีคุณมีความศรัทธาที่ไหนคุณก็เอาที่นั่น
อ่านั่น ครับ
ความศรัทธาคุณอย่าไปวัดด้วยว่ามันจะถูกมันจะแพงมันจะขึ้นมันจะลงก็ศรัทธานี่ศรัทธามันต้องไม่มีราคาสิ
อ่า
ถูกไหมถ้าศรัทธามันมีราคาเมื่อไหร่มันเหนือคำว่าศรัทธาไปแล้วถูกไหมมันไม่ใช่
ถูกครับ ใช่ ใช่